สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหยกจะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมในแฟ้มสะสมผลงานกันค่ะ เด็กๆหยิบแฟ้มสะสมผลงานขึ้นมาได้เลยนะคะ เราจะมาทำกิจกรรมในวันนี้สองกิจกรรมค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ เด็กๆเปิดไปทักษะภาษาอังกฤษครั้งที่สองนะคะ ใบกิจกรรมแบบนี้นะคะ เจอไหมเอ่ย ถ้าใครเจอแล้วเด็กๆหยิบใบกิจกรรมออกมาจากแฟ้มได้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เติมตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กที่หายไปให้ถูกต้อง เด็กๆลองดูนะคะว่ามีตัวอักษรพิมพ์เล็กตัวไหนหายไปบ้าง เด็กๆเติมคำตอบลงไปได้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนำใบกิจกรรมนี้กลับไปเก็บในแฟ้มที่เดิมนะคะ